สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่ารายการนะ Bracket Racing นะครับผมมาถึงรอบ Winner Bracket นะครับหรือสายบนรอบแรกนะครับผมก็เป็นคู่แรกระหว่าง ZWAG เจอกับ King the God นะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมกฎกติกานะผมไม่มีสัตว์เลี้ยงนะ ไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมแบนได้คนละสองด่านนะครับผม ก็ ด่านแรกสนามกลางเป็น Epic Legend ครับพอเล่นไปเรื่อยๆพอจบด่าน Epic Legend ก็ คนแพ้เป็นคนเลือกด่านไปเรื่อยๆนะครับจน หาคนชนะนะครับผมใครชนะ ห้า เกมก่อนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของสายบนนะครับ ส่วนคนแพ้ลงไปสายล่างนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดู head to head ครับผมของทั้งสองคนนะครับผม นี่ครับก็ ยังไม่เคยเจอกันเลยนะในทัวร์นาเมนต์นะผมนี่คือการเจอกันครั้งแรกนะ ระหว่าง ZWAG กับ King the God นะผมหรือว่าอิมจะเจอกับอา คอปนะครับผมเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า รอบนี้การเจอกันจะเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหน่าสนุกมากนะ ก็ เรามาดูกันเลยครับผม ZWAG ปะทะ King the God นะครับผม ZWAG ได้ลงแข่งรายการนี้ในฐานะแชมป์เก่านะครับ หรือว่าชื่อเก่าของเขาคือชาร์ลอตนะ โอเค ไปดูกันครับผม ก็ก่อนเริ่มเกมมันจะมีการแบนด่านกันนะครับผมก็ ZWAG นะครับผมก็เลือกแบนด่านเวกเล็กนะครับผมด่านสีดาวแล้วก็แกรนด์แคนยอนนะ ก็คืออิมแบนสองด่านนี้นะครับส่วน คอปนะครับผมก็จะแบนด่านลอสแอนเจลิสกับไดโนเสาร์เวิลด์นะครับผมเป็นด่านสี่สามดาวกับสี่ดาวตามลำดับนะครับผม โอเค ก็แบนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า การแข่งขันจะเป็นยังไงนะสำหรับคู่แรกนะครับผม มากันที่ด่านแรกของคู่นี้นะจ๊ะ ก็เป็นคู่ระหว่าง ZWAG เจอกับ อ่า King the God นะครับผมก็โอ้โหเป็นการเจอกันในรอบสายบนนะคู่แรกนะ ก็เอออิมใช้รถแมคลาเรนส่วนเออคอปใช้เป็นรถไออะไรวะ Supreme Dragon นะครับผมเริ่มมา ตอนนี้คอปนำ แล้วก็อิมกำลังโอ้โหอิมตามนะครับผมจังหวะนี้เริ่มมาโอ้โหอิมปาดแล้วก็นำไปอีกนะผมก็ตอนนี้กลายเป็นคอปที่กำลังจะตามอยู่นะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู Advanced Drift นะครับผมมาอย่างนี้ Over Drift ไม่คมนะครับผม แล้วก็ Over Drift อีกรอบนึงนะครับผม สาม นิ้วนะ อิมฝั่งข้างหน้ากด อี ซี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วน คอปนะผมพยายามที่จะ อืมแล้วแซงได้ในที่สุดนะผม แล้วก็จังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู มา แล้วก็อืม slide drift เพื่อแก้นะครับผม Quick Turn slide drift อีกหนึ่งรอบนะผมกลัวชนนะ ซี ดับเบิลยู มา แล้วก็ Over Drift นะครับผม มาแบบนี้แล้วยังไงต่อ จังหวะนี้โค้งโอเคครับตอนนี้ห่างเป็นโค้งเลยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดคอปน่าจะได้แต้มนะ แต่วันนี้ตั้ง อือหือเอาตั้งเฉย <laughs> ไม่ใช่ตั้งนะผมคอปอ่าส่วนอิมกำลังจะตามขึ้นมานะผมโอ้โหแต่ว่าจะทันไหมเนี่ยโอ้ยแต่เหมือนคอปน่าจะพลาดเยอะมากนะผม แล้วก็โอ้ยตอนนี้ใกล้แล้วอิมอิมตอนนี้จี้มาแล้วจังหวะนี้อืมเหมือนอิมพลาดเหมือนกัน แล้วของนี้จุดตัดสินครับผมคอปอืมคอปพลาดโอ้โหเอาแล้วโอ้โหแล้วอิมอิมนำเฉยโอ้โหแล้วจบที่อิมที่นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โหเดี๋ยว เกมที่สองนะมันก็จะเป็นด่าน Dragon Gate นะผมโกเกมนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ครับผมคอปเป็นคนเลือกด่านนะตอนนี้มีคอปผมที่เปลี่ยนเป็น Ability of Time นะผมส่วนอิมใช้รถคันเดิมนะแมคลาเรนเปิดมาก็เป็นอิมแหละครับผมด้วยความที่ skill รถมันพุ่งนะผมแล้วก็ Advanced Drift Quick Turn มานะผมแล้วก็กำลังจะเข้าโค้งตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นคอปที่ตามเช่นเคยนะผมแล้วก็อู้เหมือนอืมโอ้โหไปพลาดนะผมไปชนแล้วจังหวะนี้โอ้โหตรงนี้ห่างเลยครับผมแล้วตอนนี้อิมอืมอิมเหมือนพลาดเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังนำอยู่นะครับผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มากำลังจะเข้าสู่ทางเลี้ยง boost นะผมเออ lap แรกนะก็กด อี ซี ยู ทันทีนะแล้วก็เลี้ยง boost เลยนะผมอิมตอนนี้ก็ perfect นะผม แล้วก็คอปตอนนี้อืมคอปก็พลาดอีกแล้วนะโอ้โหเอาแล้วครับผมแล้วคอปมา quick turn slide drift โอ้โหตอนนี้ <laughs> อิมนำประมาณหนึ่งโค้งเลยนะตอนนี้ ก็อิมกำลังจะเข้าสู่ตรงนี้นะแล้วก็กำลังจะ Advanced Drift ตรงนี้นะครับผมแล้วเข้าสู่สองโค้งติดๆกันนะผมแล้วก็ไม่พลาดนะสำหรับอิมแล้วก็มาเรื่อยๆนะผม แล้วก็ Over Drift ซี ดับเบิลยู มานะผมจังหวะนี้อิมก็ขับสบายแล้วนะเพราะว่านำห่างมากนะผม โอ้แล้วก็อิม อืมอิมถึงจะพลาดนะแต่ว่าก็ไม่มากนะผมไม่เหมือนคอปนะ คอปนี่ชนเลยนะผม แล้วก็จังหวะนี้อิมเลี้ยง boost รอบที่สองนะตรงนี้เหมือนพลาดด้วยนะสำหรับอิมแต่ว่าไม่ค่อยกดดันแล้วเพราะว่านำห่างมากนะผม และตอนนี้อูอิมไม่มี nitro นะและกำลังจะเข้าสู่ lap ที่สองและเข้าเส้นชัยเป็นแต้มที่สองของอิมนะผมนำไปสองต่อศูนย์เกมขอบก็ตามมาข้างหลังครับผมโอเคครับผม สองศูนย์ นะครับ เกมที่สามนะผมก็จะเป็นด่านแอตแลนติสนะด่านระดับห้าดาวนะผมคอปเป็นคนเลือกด่านเหมือนเดิมนะคอปกลับไปใช้เป็น Dragon Head นะผมหรือ Supreme Dragon นะตอนนี้อิมนำอยู่สองต่อศูนย์เกมนะผมแล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะผมตอนนี้อิมเป็นฝ่ายนำบ้างนะผม ไม่นำบ้างนี่นำมาตลอดนะอู้แล้วอิมพลาดโอ้โห รถไหลนะผมแล้วตอนนี้คอปได้เปรียบตรงนี้นะแล้วคอปอือคอปเหมือนไปรีบ drift เกินไปนะผมแต่จังหวะนี้ Advanced ซี ดับเบิลยู มานะอิมก็ตามมาติดๆจากข้างหลังนะผมแล้วก็ Quick Turn มาอย่างนี้กำลังจะเข้าสู่ ทางลัดนะแล้วก็ไม่พลาดทั้งคู่นะผมแล้วกดในโตเพียกันทั้งคู่นะครับผมแล้วก็เหมือนอิมอืมนึกว่าชนนะผมโอ้แก้ได้นะแก้ได้สำหรับอิมแล้วก็จังหวะนี้ ยังไม่มีใครพลาดอืมเหมือนอิมพลาดนะผมไปชนนะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้อืมอิมพลาดอีกแล้วนะผมตอนนี้ก็เป็นความได้เปรียบของคอปนะที่ยังพลาดน้อยกว่านะผม แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ lap ที่สองของด่านแอตแลนติสนะผม แล้วก็เปิดมารอบสองนะผมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู เอ้ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะผมแล้วก็อืมในโตเพียวนะผมคอปพลาดเหมือนกันนะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู โอ้โหชนติดติดกันเลยนะ คู่นี้นี่ชนบ่อยนะผม แล้วก็อิมตอนนี้ตามประมาณหนึ่งช่วงตัวนะผม แต่ว่าก็ยังไม่ห่างมากนะด่าน epic นี่ห่างมากอิมยังพลิกกลับมาชนะได้เลยนะผม แล้วมา advance ไหม advance นะผมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู อืมเราต้องกดเบรกนะไม่งั้นชนนะผมกด อี ซี ยู รอบที่สองนะส่วนคอปมาถึงเข้าสู่ทางโอ้โหทางนี้ก็คือก็ยากยากที่สุดแล้วสำหรับด่านนี้นะอืมแล้วคอปเหมือน <laughs> คอปเหมือนไปชนนะผมแต่ตอนนี้ ก็ยังทิ้งห่างได้อยู่นะผมอิมก็ ซี ดับเบิลยู เพื่อที่จะไล่นะผมแต่ตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วเป็นคอปที่ตีไข่แตกไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสองเกมไหมตามไหมเอ้ยดูว่าอุ้ยดูว่าพลิกนะผมโอเคหนึ่ง เกมที่สี่นะมันก็จะเป็นด่าน Autumn Story นะด่านระดับสี่ดาวนะครับผมอิมเป็นฝั่งเลือกนะผมเป็นฝั่งเลือกบ้างนะเพราะว่าแพ้เกมที่แล้วนะผม ก็ยังใช้รถเหมือนเดิมนะผมทั้งคู่นะเออแต่คอปเปลี่ยนเป็น Beauty of Time นะก็เปิดมาตอนนี้คอปเป็นฝ่ายนำนะผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มา Advanced Drift นะผมแล้วก็อุ้ยเหมือน เหมือนพลาดนะผมสำหรับอิมแล้วก็อืมอิมไปพลาดนะผมโอ้รถไหลนะแล้วก็ ซี ดับเบิลยู นะสำหรับอิมตอนนี้ตามหลังคอปไม่กี่ ช่วงตัวนะผมตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่แท่น speed นะแล้วก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู มาจังหวะนี้อืมเหมือนอุ้ยเหมือนคอปอุ้ยแต่ว่ารถมาทับกันนะผมรถคอปแข็งกว่านะ อุ้ยดูว่าอิมจะแซงแล้วนะผมแต่ว่าโดนบังลายนะตอนนี้ก็ ซี ดับเบิลยู นะผมตอนนี้อิมพยายามจะใช้เทคนิคทั้งหมดในการตามคอปให้ได้นะผม แล้วก็จังหวะนี้มันก็ยังระยะห่างเท่าเดิมนะผมถ้าคอปยังไม่พลาดนะตอนนี้อิมก็ ซี ดับเบิลยู ครับผมแล้วก็ drift นิดนึงนะผมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาแล้วก็ชนนิดนึงครับยอมชนนิดนึงแล้วก็ Advanced ซี ดับเบิลยู แล้วจังหวะเด็กจะจะเข้าสู่ทางลัดแคบๆนะตรงนี้แล้วก็ใครจะทำได้ดีกว่ายังดีทั้งคู่นะผมโอ้แล้วจังหวะนี้ อิมก็อุ้ยอิมโค้งนี้อิมเข้าคมกว่านะผมแล้วก็กำลังจะเอาครบโอ้โหจบแล้วครับผม อ๋อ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 สแวักเอาเอาโอ้โห โอ้ยตอนนี้ก็อิมขึ้นนำสามต่อหนึ่งเกมนะโอ้สูสีเกินนะครับผมพลาดก็พลาดทั้งคู่ เกมที่ห้านะผมก็จะเป็นด่าน Atlantis Reverse นะครับผมเป็นด่านระดับห้าดาวนะด่านนี้คอปเป็นคนเลือกนะครับผมก็คอปสลับสับเปลี่ยนก็ระหว่าง Dragon Head กับไอ อะไรอะ Beauty of Time นะตอนนี้อิมตอนนี้ นำไปก่อนนะเพราะว่า skill รถนี่ดีดีนะครับผมแล้วก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู นะครับผม แล้วก็ Quick Turn มา ซี ดับเบิลยู อุ้ยโหอิม <laughs> อิมก็ใช้สูตรนี้นะนะผม แล้วก็ C โอ้โหอิม <laughs> โอ้อิมติดคือนะผม แล้วอ๋อคอปคอปคอปโอ้คอปก็ใช่ว่าจะไม่พลาดเลยนะผม แล้วก็กำลังจะเข้าทางลัดตรงนี้ไม่พลาดนะสำหรับคอปนะผมวันนี้คอปก็เป็นฝ่ายนำนะแต่ว่ายังไม่ห่างมากนะผมดู minimap ได้นะ ตอนนี้อิมก็พยายาม ตามให้มันนำแล้วครับผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มา อุ้ยเหมือนคอปติดนะผม แล้วตอนนี้อิมโอ้โห อิมไม่เสี่ยงนะ อิมไม่เข้าทางลัดนะผมเพราะว่าเข้ามีโอกาสพลาดนะ แล้วก็ W นะผม W นะผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็เข้าสู่ lap ที่สองเป็นฝ่ายตามอิมขึ้นไปนะผม ตอนนี้ก็โอ้พยายาม <laughs> Over Drift Heavy Brake ให้มันตามไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็อุ้ยเริ่มตามทันแล้วนะ อิมก็เหมือนพลาดด้วยนะผม แล้วอิมอิมใช้สูตร <laughs> ซี ดับเบิลยู แบบ แบบกินโค้งนะผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาอุ้ยเหมือนอิมพลาดนะผม แล้วตอนนี้คอปพยายาม slide drift ตอนนี้อ้าวแล้วนำแล้วครับผม จังหวะนี้อิมเป็นฝ่ายตามนะผมและกำลังจะเข้าทางลัดตรงนี้ โอ้โหในตัวเพียวไปเลยนะอู้แล้วเหมือนกด quick turn ไม่ติดนะสำหรับอิม ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าสู่ทางลัดทางสำคัญทุยทางสำคัญนะผม ตอนนี้ก็ ซี ดับเบิลยู อุ้ยไม่เข้าทั้งคู่นะเลือกที่จะไม่เข้าทั้งคู่เลยนะ เพราะเพราะไม่ชัวร์นะผมแล้วก็ อี ซี ยู นะสำหรับอิม ตอนนี้ก็ ซี ดับเบิลยู โอ้เหมือนเขาพลาด แต่นี้ว่าไงว่าไง แล้วตอนนี้โอ้ยอิม <laughs> อุ้ยจะแซงได้อยู่แล้วแต่ไปพลาดนะผม ตอนนี้คอปก็เข้าเส้นชัยและไล่แต้มขึ้นมาสองต่อสามเกมนะครับ เกมที่หกนะครับผมก็จะเป็นด่าน Y Way นะ เป็นด่านระดับห้าดาวนะด่านนี้อิมเป็นฝ่ายเลือกนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้รถเหมือนเดิมกันทั้งคู่นะจากเกมที่แล้วนะผมเริ่มมา สาม สอง หนึ่ง Super Start มาตอนนี้อิมก็ใช้ skill รถในการนำขึ้นไปนะผม แล้วก็ quick turn นะสำหรับคอปคอปก็ advance drift นะผมตอนนี้ อูคอป advance เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ แล้วก็สแว็กก็พยายามแซงโอ้ โห slide drift ช้าไปนะผม แล้วก็ advance drift นะผมตอนนี้เป็นคอปที่เป็นฝ่ายนำตอนนี้นำหนึ่งโค้งเลยนะ ตอนนี้คอปก็พยายามอย่าพลาดนะคอปอืมใช้ line safe นะผม ไม่ต้องละเอียดมากนะ ตรงนี้แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มานะผม แล้วก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู นะผมตอนนี้ อุ้ยอุ้ยเหมือนคอป <laughs> เหมือนคอปพลาดนะผมโอ้ยแล้วตอนนี้อิมตามหลังขึ้นมานะผมก็ยังห่างอยู่ดีครับ ตอนนี้ โอ้อิมเลือก ในโตสองโค้งติดเลยนะผมเหมือน Dragon Gate เลยนะ แล้วก็ตอนนี้คอปผ่านตรงกลางตรงนี้มา แล้วก็ Advanced Drift ซี ดับเบิลยู แล้วก็กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยตรงนี้นะ แล้วก็ Over Drift ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาคอปตอนนี้ก็เข้าไปแล้ว โอ้โห แล้วเร็วมากนะหนึ่งนาทีสิบส่วนอิมก็ตามเข้าเส้นชัยขึ้นไป ตอนนี้เป็นคอปที่ตามตีเสมอได้สามต่อสามเกมนะครับ มากันต่อในเกมที่ เจ็ด นะ เป็นด่าน สามร้อยยี่สิบ Adventure Island นะ ด่านนี้อิมเป็นฝ่ายเลือกนะผม ด่านนี้ด่านระดับ สาม ดาวนะ เป็นด่านใหม่นะผม ตอนนี้ก็ใช้รถเหมือนเดิมกันทั้งคู่นะ เริ่มกันที่ สาม สอง หนึ่ง Super Start มาอิมก็เป็นฝ่ายนำเช่นเคยนะ แล้วก็โอ้โหคอป <laughs> คอปพลาดเลยตั้งแต่โค้งแรกนะผม แล้วก็พยายามที่จะไม่พลาดอีกนะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาโอ้คอปนี่พยายามจะ over drift นะผม แล้วก็ Quick Turn ซี ดับเบิลยู มานะผม Advanced Drift ซี ดับเบิลยู นะครับผม ตอนนี้คอปก็ตามประมาณหนึ่งช่วงตัวนะ ตอนนี้ก็กด อี ซี ยู ทันทีนะผม แล้วก็พยายามเลี้ยง boost ให้ได้นะครับ แล้วเลี้ยงได้ด้วยนะ จังหวะนี้ว่าไง อูคอปก็ลงดีนะ ตรงนี้นะผมลงยากพอสมควร เอาแล้วคอป คอปรีบ drift ไปหน่อยนะผมไม่หันมุมให้มันโอเคนะ ก็เลยชนนะผม ตอนนี้ก็โอ้โหตามอิมไกลเลยครับผม แล้วอิมตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ lap ที่สองครับผม แล้วก็ over drift ซี ดับเบิลยู มานะผม แล้วก็พยายามเลี้ยง boost แต่เลี้ยงไม่ได้นะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มานะผม ตอนนี้อิมว่าไงอิมก็ ซี ดับเบิลยู นะผม แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ยากพอสมควรนะ อิมเลือกที่จะเล่น line safe นะผม แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มามา <laughs> ลิ้นพันนะผม คู่นี้มันเกินนะผม แล้วก็ quick turn จังหวะนี้คอปเป็นก็คอปก็ตามมาไม่ไม่ได้ห่างมากนะ แต่อิมนี่เล่นไม่พลาด เอ้ย ตรงนี้เหมือนเลี้ยง boost ไม่ติดนะผม มันเลยเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู มา อิม slide drift อืมรถไหลนะผม เหมือนกด quick turn ไม่ติดนะผม แล้วก็ advance drift นะ แล้วอิมก็มาอย่างนี้พยายามเลี้ยง boost โอเคเลี้ยงได้ perfect นะผม และกำลังจะเข้าไปและเป็นเอ่อแต้มนำของอิมอีกหนึ่งครั้งนะผมนำไป สี่ต่อสาม เกมนะผมโอ้โหคู่นี้ <laughs> สูสีมาก ด่านที่ แปด นะผมก็จะเป็นด่าน Space Station นะ โอ้โหเจ็ดดาวนะเขาเป็นฝ่ายเลยเดี๋ยวเขาบอกศูนย์แล้วเด้ <laughs> ก็เลยเอาด่านนี้มาซะเลยนะผมโอ้ก็ยังใช้รถเหมือนเดิมกันทั้งคู่นะ ด่านนี้แหละเรามาดูกันว่าทั้งคู่จะเล่นยังไง slide drift มา โอ้โห คือด่านเนี้ย <laughs> แม็กไลเลนเสียเปรียบนะผม แล้วก็โอ้ advance นะเหมือนติด โอ้โอ้อิมอิมอิมไปแล้วอิม <laughs> เอาแล้ว โอ้โห แล้วคอปเป็นฝ่ายนำนะ ตอนนี้ก็โดดมาแล้วครับผม แล้วเก็บดาว slide drift มา เอ้ย <laughs> โอ้โห ช่องมันแคบเหลือเกินนะผม คือต้องเล็งดีๆนะโอ้แล้วอิมเหมือนอิมจะตามมาแล้วนะผมจากความผิดพลาดของคอปอ้าวแล้วคอปเหมือนพลาดนะผมก็กดรีรถไป และตอนนี้อิมนำอีกแล้วนะผม โอ้โห แล้วคอปพยายามจะ ซี ดับเบิลยู เพื่อไล่มา โอ้อิมอิมเข้าทางลัดป่ะเมื่อกี้ผมไม่เห็น <laughs> นะครับ ไม่ได้สังเกต เอาแล้วคอปก็รีรถอีกหนึ่งรอบครับผมโอ้แล้วตอนนี้ ตอนนี้โอ้ถึงรีรถแต่ก็ตังตามได้ก็พลาดทั้งคู่อ่ะ แล้วก็ดาวทั้งคู่แล้ว อืมโอ้ยเหมือนจะนำแต่ก็ไม่นำแล้วตอนนี้คอปคอปเลือกรีรถตรงนี้ เอออ๋ออ๋อ คือคือเอาคือคือเอาแล้ว แล้วตอนนี้อิมเหมือนรถไหลเหมือนเดิมนะแล้วก็อูแล้วก็มาทางนี้ก็ก็ยังมาได้นะ <laughs> ถึงจะพลาดนะครับผมแล้วมาแบบนี้โหก็ยังไม่ห่างมากนะผมแล้ว ซี ดับเบิลยู มานะผมอิมชนะเกมนี้อิมจะผ่านเข้ารอบเลยนะเพราะว่าขอห้าเกมอ๋อ <laughs> โอ้โหแล้วอ๋อคอปคอปก็เหมือนพลาดนะผมแล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลยนะ แล้วคอปพยายามจะเก็บในโตแล้ว ซี ดับเบิลยู ไปนะผม แล้วตอนนี้อ๋อ <laughs> เหมือนไม่รู้ว่าตรงนั้นมีขื่อนะผมโอ้แล้วตอนนี้อิมตอนนี้อิมโอ้โห <laughs> ไล่มาติดๆตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดเยอะกว่ากันนะตอนตอนนี้พลาดทั้งคู่นะเอาแล้วคอป <laughs> คอปตกนะผมแล้วคอปเอาคอปลีกแล้วนะผมเอาแล้วอิมลี <laughs> อะไรกันครับเนี่ยแล้วมาเงี้ยโอ้เรารถกินกันเอาเอา แล้วเดี๋ยวนี้เอาคือคือ แล้วอิมก็โอ้ห้าอิมอย่างนี้อิมจะผ่านเข้ารอบนะเอาแล้วคอปคอปบนรีรถ <laughs> แล้วอิมมา อิมมาอิมไปดูแล้วแล้วคอปนี้เอาแล้วอิมอิมอิมเอา <laughs> เอาอิม <laughs> อุ้ยแล้วคอปไปดูแล้วโอ้โหแล้วจบเลยครับตอนนี้อิมพลาดช็อตนี้เสีย เสียหายแล้วแล้วเป็นแต้มตีเสมอของคอปสี่ต่อสี่ตัดสินกันที่ด่านสุดท้ายโอ้โหอะไรเนี่ย เกมตัดสินของคู่นี้นะก็จะเป็นด่าน Music Factory นะด่านระดับสามดาวอิมเป็นฝ่ายเลือกด่านตัดสินนะผมก็ตอนนี้คอปกลับมาใช้ Ability of Time นะเกมนี้ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของสายบนนะเปิดมา Snap แล้วก็คอปพยายามที่จะแอดเอาแล้วพลาดเลย <laughs> โอ้โหพยายามดิฟดิฟให้มันชิดเกินไปนะผมและตอนนี้อิม เหมือนจะเล่น safe กว่านะครับผมแล้วก็ over drift ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะผมแล้วมาแบบนี้พยายามเลยเอาแล้วตกนะโอ้โหคุมองศารถไม่ได้นะผมแล้ว advance drift มาสำหรับอิมตอนนี้โอ้โหติดกันเลยนะตอนนี้โอ้โหจะสูสีไปไหนเนี่ยแล้วก็ ซี ดับเบิลยู มาแล้วกำลังจะเข้าสู่ตรงนี้นะผมจะมีดาวอยู่ข้างหน้าเพื่อพุ่งขึ้นไปแล้วไปปุ๊บอย่างนี้ ยังว่าไงอีโอเคได้ทั้งคู่แต่ว่าเหมือนอิมจะ องศาดีกว่านะผมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู นะผมสำหรับอิมแล้วก็เข้าสู่ดาวแล้วเข้าสู่ lap ที่สองนะผม เข้าสู่ lap สอง lap ตัดสินนะผมว่าใคร จะผ่านเข้ารอบและตอนนี้โอ้โหติดกันเลยนะโอ้โหอาจังหวะนี้ก็มาอิมจะพลาดแบบแบบแรกหรือไม่โอ้โหลิ้นพันหมดแล้วแล้วจังหวะนี้มาเอาเหมือนอิมพลาดเอาคอปก็พลาดโอ้โหสลับกันพลาดนะจังหวะนี้แล้วว่าไงโอ้คอป slide drift เพื่อแก้ไปนะผม แล้วก็โห แต่คอปถึงจะพลาดคอปก็พยายามที่จะตามให้ได้นะผม และ quick turn มาอย่างนี้ ซี ดับเบิลยู มานะผมแล้วพุ่งมาแล้วแบบนี้โอ้เหมือนคอปนำเอาแล้วโอ้โหแล้วอิมมาอิมอย่างนี้เอาเอาแล้วว่าไงจังหวะนี้จุดตัดสินแล้วว่าไงแล้วอิมเอาเขาพลาดแล้วโอ้โห <laughs> โอ้ยแล้วจบเลยครับเป็นอิมที่ผ่านเข้ารอบไปชนะไปห้าต่อสี่เกมนะโอ้โหคู่นี้สนุกสนุกนะผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสำหรับคู่นี้นะ โอเคนะครับมาสรุปผลกันนะครับผมก็สรุปเป็น ZWAGღ นะผมก็เอาชนะ King the God ไปหกเอ้ยห้าต่อสี่เกมนะโอ้โหคู่นี้คือมันมากนะผมก็แข่งกันเก้าเกมรวดเลยนะผมก็โอ้โห ไม่แบ่งเวลาให้ใครเลยนะสำหรับคู่นี้นะสูสีมากนะผม ก็เป็น ZWAGღ นะผมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของสายบนนะผมรอบสี่คนสุดท้าย ก็ไปเจอผู้ชนะระหว่างคิงตั้งกับวัชรพลศรีโชคนะผมส่วนคอป วันนี้แพ้ไปนะก็ลงไปสายล่างไปเจอผู้แพ้ระหว่างไอซ์กับพี่บอสนะผมก็ ยินดีสำหรับอิมด้วยนะแต่ก็เอ่อ เอ่อคอปก็เดี๋ยวมีแก้ตัวอีกรอบนึงนะแต่ห้ามแพ้แล้วนะลงไปสายล่างแล้วนะครับผมคู่ต่อไปนะคู่ที่สองก็จะเป็นคู่ระหว่างคิงตั้งกับวัชรพลศรีโชคเนี่ยแหละครับใครชนะไปเจออิมนะใครแพ้ ก็ลงไปเจอผู้แพ้ระหว่างอ่า KingnerEart กับ King F นะผมก็โอเค สนุกมากนะผมแล้วเจอกันคู่หน้านะผมสวัสดีครับ